สุนารี พูดไม่ออกน้ำท่วมนาข้าวจำนวน แปดสิบ กว่าไร่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าพายุโซนร้อนในฤดูนี้เนี่ยหนักหนาจริงๆแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้ไปทางที่สุนารีราชสีมาเองออกมาเผยคลิปใน อินสตาแกรม ขณะที่กำลังโดนน้ำท่วมนาข้าว รวมถึงส่วนต่างๆในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ ที่สำคัญอยู่ในช่วงกำลังแบบข้าวกำลังอุ้มท้องเลยด้วยซ้ำละค่ะ พื้นที่มากกว่า แปดสิบ ไร่นี้ แคปชั่นได้บอกเอาไว้ว่า ทั้งไร่ทั้งนา ทั้งสวน แปดสิบ กว่าไร่จบกัน เห็นแล้วนึกถึงคำสุภาษิต น้ำมาอย่าเข็นครกขึ้นภูเขาตั้งแต่แรกเกิดมา มาจนถึงวันนี้ ห้าสิบสาม ปี ก็เพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกนี่แหละ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ